ประชาชนชาวไทยไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด ทุกคนควรต้องเคารพและยึดมั่นในหลักการของเมตตาธรรม และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ภายใต้กฎระเบียบของสังคมและกฎหมายของบ้านเมือง คนไทยทั้งชาติไม่ว่าจะอยู่ภาคใดก็ตามของประเทศ ควรแสดงความเห็นอกเห็นใจ ความห่วงใยอาทร ต่อพี่น้องคนไทยร่วมชาติ ซึ่งเขากำลังมีความทุกข์อย่างเหลือล้นออกมาให้ประจักษ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระนามเดิมว่า หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 โดยทรงเป็นพระธิดาพระองค์ใหญ่ของพลเอกพระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ กับหม่อมหลวงบัวกิติยากร พระองค์ทรงจบการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเวียร์คอนแวนต์ พร้อมพระอัจฉริยภาพด้านภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส และทรงเปียโน จากนั้นทรงติดตามพระราชบิดา ซึ่งดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูต ณ ประเทศอังกฤษ ประเทศเดนมาร์ก ประเทศฝรั่งเศส โดยยังทรงเรียนเปียโน และทรงศึกษาต่อในวิทยาลัยการดนตรีของกรุงปารีส ต่อมาทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่วังสระปทุม และทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ จากนั้นในวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงได้รับการสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี และเนื่องจากเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จออกผนวช พระองค์จึงทรงได้รับการสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในการต่อมาเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 10 พระองค์ทรงได้รับการเฉลิมพระนามาภิไธยเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงงานด้วยความมุมานะและอดทน โดยทรงเล็งเห็นว่าทุกข์ของราษฎรนั้นรอไม่ได้ แม้จะต้องเสด็จพระราชดำเนินลุยน้ำ บุกป่า ฝ่าดง ในระยะทางที่ไกลเท่าใด ก็มิทรงเกรงกลัว ย่อท้อต่ออุปสรรค และความยากลำบาก โดยมีพระราชประสงค์ที่จะรับทราบปัญหาความเดือดร้อนของราษฎร แล้วนำมาจัดทำเป็นโครงการ จนเป็นที่มาของแนวพระราชดำริในหลากหลายโครงการ ตกผลึกสู่การนำไปปฏิบัติ เพื่อให้ครอบคลุมในทุกด้าน ทั้งสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และศิลปวัฒนธรรม โดยมีแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นรากฐาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระจริยวัตรที่งดงาม โดยเฉพาะในด้านการศาสนา พระองค์ทรงเป็นพุทธศาสนิกชนที่ปฏิบัติพระราชกรณียกิจทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอเป็นอเนกอนันต์ โดยทรงเป็นองค์อุปถัมภิกาศาสนาต่างๆในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ฮินดู และซิกข์ เพราะทรงถือว่าทุกศาสนาต่างก็มีความสำคัญ ในฐานะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนเช่นเดียวกัน จึงให้ความสำคัญกับทุกศาสนาอย่างเท่าเทียม ดังพระราชดำรัสที่พระราชทานในพิธีเปิดโครงการวันแม่ของสมาคมครูคาทอลิกแห่งประเทศไทย ณ หอประชุมโรงเรียนเซนคาเบียน เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2515 ความตอนหนึ่งว่า ศาสนาทุกศาสนามุ่งสอนให้คนประพฤติดี ให้ตั้งอยู่ในสุจริตธรรม ศาสนาเป็นที่พึ่งตลอดไปของมนุษย์ ทั้งในยามสุขและในยามทุกข์ ช่วยเตือนสติเรา ไม่ให้ประมาท หลงระเริงในยามยินดีมีความสุข ช่วยเราไม่ให้หมดสติ รู้สึกเคว้งคว้างในยามมีทุกข์ เพราะศาสนาเป็นหลักที่พึ่งที่ยึดถือพักพิงทางใจของเราทุกคน ถึงแม้จะต่างศาสนากัน ก็ยังช่วยประคับประคองให้มนุษย์ อยู่ร่วมกันได้ด้วยความสงบสุข ทั้งนี้เมื่อพุทธศักราช 2546 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ปริญญาพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพระพุทธศาสนา แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องด้วยพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้านศาสนานานับประการ ทั้งทำนุบำรุงศาสนาในพระราชอาณาจักร และทรงมีพระราชศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง น้อมนำมาซึ่งพระจริยวัตรอันงดงาม เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวไทยและชาวต่างประเทศ พระเกียรติคุณของพระองค์จึงแผ่ไพศาลไปทั่วทิศานุทิศ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ปวงข้าพระพุทธเจ้า เหล่าพสกนิกรชาวไทย ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สถิตเป็นพระมิ่งขวัญ ปกเกล้าปกกระหม่อมอาณาประชาราษฎร์ตราบนานเท่านาน